ลงตรงเนี้ย เรือมันจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันจะแห้งหมดเลย มันจะจอดได้แค่ตรงนู้น
อืม อ๋อ
ตอนนี้ไม่ดีค่ะ เออนักท่องเที่ยวน้อย เรือ
วันหนึ่งออกได้ประมาณสักกี่ลำได้ครับ
หกเจ็ดลำค่ะ
หกเจ็ดลำต่อวัน
เรือตรงนี้มีสิบกว่าลำค่ะ
อ๋อมีสิบกว่าลำ
แล้วก็คิวก็คอยนาน คอยคิวนานด้วย นอกจากคนที่เขาจองมาแล้วเนี่ยเขาเขาได้ไปก่อนแต่คิวเนี่ยวันนี้คิวไม่ได้สักคิวเลย
อ๋อ อ๋อ
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าท่าเรือนี้มันเป็นท่าเรือเอ่อ คล้ายๆว่า มันมันมันไม่ใช่แบบ แบบที่เสม็ดนางชีหรือว่าอันนั้นที่นักท่องเที่ยวผมจะหามาเองคือพูดง่ายๆจะหามาเองผมก็ไม่ได้มาเอง
อืม อืม
ของเราจะ ขายเอง
หาหามาจากทางไหนอะคะ
ทางอินเทอร์เน็ตทางเฟซบุ๊กก็เอเย่นก็ส่งมา
อ๋อ
ท่องเที่ยวก็ช่วงนี้น่ารัวนะคะแต่ก็มีไม่เยอะแต่ก็มีมี มีมาทุกวันเลยอะค่ะ ถ้าหากว่าเขาเอ่อลงไปเที่ยวทะเลถ้าหากว่าไม่ไม่ไม่ถึงกับวันนี้เขาก็จะมาทานที่นี่ส่วนมาก
ดึงดูดนักท่องเที่ยวคือพอเจอพอมาถึงท่าเรือปุ๊บมันจะเห็นวิวอ่าวพังงาเลย
อืม
อ่ามันจะเห็นวิวทิวทัศน์อ่าวพังงาทุกเกาะจะเห็นหมด
เขาวิ่งกัน
เขาพิงกันเยอะอ๋อ
เขาชะพู แล้วก็เกาะปัญญี
อืม
อ๋อ
ไปส่วนมาก
เป็น unseen ของพังงาเลยอะค่ะมันมีภูเขามีทะเล มันสวยอ่ะสวยที่นี่พูดถึงจากใจนะสวยทุกวันสวยไม่เหมือนทุกวันการอยู่ที่นี่อะค่ะสวย
อ่าเช่นโป๊ะเทียบเรือให้นักท่องเที่ยวขึ้นแบบเวลาน้ำแห้งนะ เวลาน้ำแห้งมันจะนักท่องเที่ยวจะขึ้นขึ้นมาจากท่าขึ้นลำบากหน่อยพอน้ำมันลงเยอะทีนี้ก็สะพานนี้มันก็สูงก็นักท่องเที่ยวก็ขึ้นยากหน่อย
อืม
ทีนี้บุ๊กก็ขอไปแล้วว่าปีนี้ไม่รู้จะได้ไม่ได้ นะโป๊ะเทียบเรือให้นักท่องเที่ยวขึ้นเวลาขึ้นลงสบายสะดวกสบาย
อยากให้มีต้นไม้เหมือนกับเหมือนว่าเขามาจอดรถ มันเหมือนเขามามาพักพิงจอดรถอยากให้มีต้นไม้ นี่ในห้องห้องห้องน้ำอะค่ะ เอออยากให้มีเหมือนกับ นักท่องเที่ยวได้ ความอำนวยความสะดวกการอาบน้ำอะค่ะห้องห้องอาบน้ำมันไม่มีฝักบัวอะไรทีอะค่ะอืมห้องอาบน้ำของ
อืม อืม
ของที่บริการอยู่อะค่ะ
ดีมากเลยค่ะดีมากเออพี่รู้จักคนน้อยไงพี่นารู้จักคนน้อยรู้จักแต่แค่ตรงนี้กับหมู่บ้าน
อืม ครับ อืม
ไม่ไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้เล่น
ครับ
อะไรต่างๆทำสวนอยู่แต่ว่าถ้ามีคนแนะนำว่าเออมีคนมาท่องเที่ยวตรงนี้ให้เยอะหน่อยเนี่ย มันก็ดีนะพี่นาว่าดี
อืม
ก็มันก็มีนักท่องเที่ยวก็ถ้าได้โปรโมทก็นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเพราะว่าอ่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่ว่าเขา เช่ารถ อ่ามาขับรถมาเองมาหาที่ท่องเที่ยวบางทีเขาจะไม่รู้ว่าหนึ่งป้ายป้ายบอกทางก็ไม่ไม่มีถ้าเข้ามาก็บางคนก็ไม่เข้ามาไม่ถูก
อืม อืม อืมก็ดีอะค่ะเขาก็ได้มาดูที่สวยที่ธรรมชาติได้มากๆ
อืม